ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันใน คลิปที่2นะครับ ก็คลิปแรก ความจำโทรศัพท์แอดมันเต็มนะครับ ก็ขึ้นว่า ข้อมูลความจำเต็มน่าจะโดนไวรัสนะครับ ก็มาลงในคลิปใหม่นะครับ เป็นคลิป EP ที่2นะครับ ก่อนจะไปดูในคลิปที่2มาดูคำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มีความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดหวยแม่นๆนะครับ อันนี้ครับคำเตือนนะครับ เมื่อกี้ถึงหน้านี้นะครับ ใครยังไม่ได้แคปไว้ก็แคปไว้นะครับ นี่ครับทีเด็ดนะครับ47นะครับ ดึงเด่นมาที่7นะครับ ใช่ครับเล่มนี้ครับ ก็งวดที่แล้วนะครับ ให้ดูซ้ำนะครับ อันนี้นะครับงวดที่แล้วให้0กับ5นะครับ0กับ5มาที่0นะครับงวดนี้4กับ7นะครับ ฟันไปที่7นะครับ ก็ดูย้อนหลังก็แม่นอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับ4ตัว มา1ตัวนะครับตรงงวดที่แล้วเข้าไปที่50นะครับ นี้งวดนี้นะครับ ชอบไปที่4นะครับ อันนี้ครับ ดันเหนือดวงนะครับ3กับ7ดึงเด่นมาที่7นะครับ ล่าง5กับ9ดึงเด่นมาที่5นะครับ ตรงงวดนี้นะครับ ดันเหนือดวง4กับ5นะครับ ดึงเด่นมาที่4นะครับ ล่างนะครับ0กับ8ดึงเด่นมาที่8ครับ ของวันนี้นะครับ สิทธิ์ ลองคิดนะครับ0 4 5นะครับ0ก็มี0 4 0 4 0 5 0 7นะครับ4ก็จะมี4 4 4 5 4 7นะครับ5จะมี5 4 5 7นะครับ8ก็จะมี8 4 8 5 8 7นะครับ ก็ดูนี้มาตัดก็ได้นะครับ ถ้า4กับ5ก็เน้นบนนะครับ0กับ8ก็เน้นล่างนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แคปไว้ครับ ลูกทุ่งกองยาวนะครับ ขณะนี้ก็จะเน้นไปที่4ตัวนะครับ4 5 6 9นะครับ ตัวงวดที่แล้ว0178นะครับ ติดมาที่0นะครับ วันนี้4 5 6 9นะครับ4ตัวมา1ตัวนะครับ ก็มาหน้า11นะครับหน้า11อันนี้ครับ แคปไปได้เลยนะครับ เอกลิขิตมงคลนะครับ เด่นบนนะวันนี้4 5 7นะครับ เด่นล่าง3 4 8นะครับ หน้าชนเน้นที่8นะครับวันนี้ล่างนะครับ ตรงวันที่แล้วนะครับให้50บนนะครับลงล่างนะครับ วันนี้นะครับ7นะครับ70 71 74นะครับ สวยนะครับ อันนี้ป้ายสีนะครับ ก็เด่นสุด37นะครับงวดที่แล้ว บนล่างล่างสลับบนนะครับ มาดูวันนี้นะครับ4 7นะครับล่าง8กับ2นะครับ ล่างให้เน้นไปที่8นะครับล่าง8บน7กับ4นะครับ บน7กับ4สวยสุดนะครับ ก็มาดูอีกหนึ่งทีเด็ดนะครับ วันนี้ไม่ชนกับเจ้าอื่นนะครับ นี่ครับ วันที่แล้วนะครับ10นะครับนี่58ครับ นี้57 4กับ9นะครับจะมา1ตัวนะครับ จับคู่ก็เข้าไปที่50นะครับวันที่แล้ว 77ไม่เข้านะครับ มี07กับ17นะครับ วันนี้4กับ9นะครับ5 5 7 4 9นะครับนี่นะครับ ชอบมานะครับ จานกล้องฟ้านะครับงวดที่แล้วนะครับ7กับ4นะครับ ไม่ใช่งวดที่แล้วให้1กับ3นะครับ17นะครับ ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว ก็มา ทางด้านนี้ครับ เด่นล่างนะครับ เลขเลิกวันรวยนะครับวันหวยออกนะครับ458ครับ458มี8อีกแล้วนะครับ458มี8อีกแล้วนะครับ ล่างวันนั้นแอดชอบ8นะครับล่าง อันนี้นะครับอินเตอร์นะครับหวยอินเตอร์นะครับ วันที่แล้วนะครับเข้าไปที่7นะครับ มี78นะครับ06นะครับผิดแต้มเดียวนะครับ วันนี้43 49 89นะครับ แจ็คพอตแตกนะครับ43 49 89นะครับ งวดที่แล้วแต้มเดียวนะครับ8 7 6 05ไม่มีนะครับเสียดายนะครับ มี3ตัวมา1ตัวนะครับ458ไปดูหน้าถัดไปนะครับหน้าถัดไปนะครับ นี่ของงวดใหม่นะครับฝั่งนี้ของงวดใหม่นะครับนี่ของงวดเก่า ก็งวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะงงนะครับเอาทีละ เอางวดใหม่กันนะครับเดี๋ยวจะงงนี่1 มีนานะครับ เลขเด่นจักรวาลนะครับ268นะครับ งวดที่แล้วนะครับ350นะครับเข้าไปที่0นะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับ011 012นะครับ วันนี้548นะครับ548ครับ หมากเกมนะครับ หมากเกม4 5 7นะครับมี4กับ5อีกแล้วนะครับ4กับ5อีกแล้ว งวดที่แล้วเข้าอยู่นะหมากเกม นะครับงวดที่แล้ว018นะครับงวดนี้ให้4 5 7นะครับ ครับหมากเกมนะครับงวดที่แล้ว018นะครับออก50นะครับ วันนี้4 5 7นะครับ จับคู่กับพลังจักรวาลนะครับเข้าพอดีนะครับ งวดที่แล้วจับคู่เข้า50นะครับนี่ครับ50นะครับ วันนี้64 65 67นะครับ84 85 87นะครับ24 25 27นะครับ มาดู อาจารย์ใหญ่นะครับ5 6 8นะครับงวดที่แล้ว014นะครับ งวดที่แล้ว014นะครับ นี่ครับ เซียนมองบนนะครับงวดนี้ให้7นะครับงวดที่แล้วให้0นะครับ ให้0บนลงล่างนะครับ นี่ครับ ให้0บนลงล่างนะครับงวดที่แล้วงวดนี้ให้7นะครับ แปะกงนะครับ0กับ8นะครับก็มี8อีกแล้วนะครับ8จบ8อะไรนะครับ ต่อมา อันนี้กันเลยนะครับ1 มีนา ลูกยายจันนะครับวันนี้ดึงเด่นบนนะครับ5กับ6นะครับ ล่างให้8กับ9นะครับชน8อีกแล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับ3 7 7 5 0นะครับงวดที่แล้วนะครับ ก็งวดนี้นะครับ5กับ6นะครับ ลูกยายจันนะครับ ก็พลังนำโชคนะครับ457นะครับวันนี้ เลขมงคลใต้นะครับเลข มงคลเหนือนะครับ วันที่แล้วเข้าไปที่50นะครับนี่ครับ วันนี้2กับ9นะครับ2กับ9ก็ไม่ชนกับเจ้าเมื่อกี้นะครับ มงคลใต้นะครับ มาดูหน้าหลังนะครับ หน้าหลังวันที่แล้วเข้าไปที่77นะครับ วันนี้ให้673นะครับ มาตามนัดนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องchaiชาแนลเลขเด็ดหวยแม่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC เข้าใหม่กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับก็ขอบคุณครับ